เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เชลซีล่าสตาร์พรีเมียร์ลีกเสริมทัพรายที่ 9 แทนไมเคิลโอลิเซที่ดีลล่ม เดอะการ์เดียนสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าเชลซีหวังเซ็นสัญญาคว้าตัวเบนแนนจอห์นสันกองหน้าตัวจี๊ดของนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเสริมแนวรุกหลังจากชวดได้ไมเคิลโอลิเซปีกดาวรุ่งจากคริสตัลพาเลสเมื่อวานนี้สตีฟพาริชประธานสโมสรคริสตัลพาเลสประกาศต่อสัญญา 4 ปีกับไมเคิลโอลิเซดับฝันเชลซีที่แอบไปคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะก่อนและเตรียมใช้เงื่อนไขจ่ายค่าฉีกสัญญา 35 ล้านปอนด์ 1,540 ล้านบาทกระชากตัวไปร่วมงาน ทำให้สิงห์บลูภายใต้การดำเนินงานโดยท็อดด์ โบลีเจ้าของทีมจอมทุ่มต้องหาเป้าหมายใหม่ล่าสุดเชลซีหันมาล็อกเป้าล่าตัวเบนแนนจอห์นสันหลังทำผลงานโดดเด่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อฤดูกาลที่แล้วทำ 8 ประตู 3 แอสซิสต์ ช่วยเจ้าป่ารอดตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกและเข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึกคาราบาวคัพลีกคัพก่อนแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมแชมป์ในเวลาต่อมา